I I use my eye
โอเคโอเคโอเคแล้วแต่
มันเป็นมันเป็นทรายมันจะเล่นเนี่ย ในเออมันจะขึ้นได้
เปิดยังไง
แดงเออดูทางดี
พี่ตี
ใช่ครับ
ช้าเร็วช้าเร็ว
ดีครับ
เอาเอาเอา
ถือว่าถือว่า
ครับก็กลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เป็นผลงาน จับกุมยาเสพติดนะครับของกองกับสายตรวจ ซึ่งมีผลงานอย่างต่อเนื่องรายละเอียดของการปฏิบัติการ จับกุมนะครับก็จะให้ผู้กับสำราญและก็ทีมงานได้อธิบายให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ฟังครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับตามนโยบายของ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับแล้วก็ ผู้บังคับการกองกับกองบังคับการสายตรวจและการพิเศษนะครับสั่งการให้กองกำกับการสายตรวจเนี่ยนะครับสืบสวนหาข่าวนะครับในกรณีการแพร่ระบาดของยาเสพติด